ทุกศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรัก กับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้าย มีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนครองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำ ทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคนครองธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนั่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลนาทับ ตรงนี้ คลองล้อมรอบหมู่บ้าน และก็ในขณะเดียวกันนะครับพื้นแผ่นดินแห่งนี้ก็เป็นพื้นแผ่นดิน ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำนาทำไร หรือแม้กระทั่งออกเรือออกเลประมงจ่ายกวาง หรือประมงในเลอ่าวไทย ก็ถือว่าเป็นเตสุดยอดกับบ้านคู่น้ำรอบ บ้านให้การพัฒนาในพื้นที่ของ ตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาคุย ในเชิงธรรมะ กับผู้รู้ท่านหนึ่ง กูรู <laughs> ในพื้นที่ของ บ้านน้ำรอบครับท่านผู้ชมครับจะเป็นใครนั้น เชิญครับ
ทำนำชีวิตให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นหมองใจ ยึดธรรมคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคนครองธรรม
วันนี้ขออนุญาตมาในพื้นที่ของอำเภอจะนะ และก็ลงมาที่บ้านคูน้ำรอบ คุยกับโต๊ะอิหมัม ประจำมัสยิด บ้านคูน้ำรอบครับโต๊ะอิหมัมรอเชษเชนชะ สมญานามของท่านก็คือครูนับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครูนับสบายดีไหม
ครับสบายดีครับ
พูดแบบง่ายๆในภาษาความเป็นมุสลิมของเราเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้
ครับ
ก็คือเรื่องของการปล่อยวาง
ครับ
ทำตัวทำใจอะไรพันปลือคำว่าปล่อยวางแล้วเราบายใจหรือว่าสุขใจครับครูนับครับ
ครับ ครับพอคำว่าปล่อยวางเนี่ยในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ย ผมขอใช้ศัพท์ของด้านศาสนาอิสลามนิดหนึ่งว่าอันกอนะอะ
ครับ
แปลว่าความเพียงพอพอเพียง ก็หมายถึงว่า เราอยู่ใช้ชีวิตโดยสมถะใช้ชีวิตไม่นำเรื่องที่มันหนักเรื่องที่ ยุ่งเหยิงหรือเรื่องที่เกินอำนาจของตัวเองเอามาไว้ในครอบครอง และเราก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้ได้บอกเอาไว้ในหะดีษนะ ให้พวกเราสำนึกตนอยู่เสมอว่าอายุขัยของเรานั้นมีจำนวนจำกัดมีขอบเขตจำกัด เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความดีเป็นตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือไม่ใช่ผู้นำแต่เป็นตัวอย่างเพราะทุกคน เกิดมาเป็นผู้นำทุกคนคือผู้นำครอบครัว เป็นตัวอย่างที่ดีของครอบครัวด้วยการไม่นำเอาเรื่องที่หนักๆเรื่องที่ไกลๆเข้ามาในครอบครัวจนก็เกิดความแตกแยกเช่น การประกอบอาชีพ เราต้องยึดหลักศาสนานั้นหมายถึงว่าต้องประกอบอาชีพที่สุจริตเท่านั้น อาชีพซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกเอาไว้มีจำนวนมากอาชีพที่สุจริตเช่นค้าขาย เช่นเราอยู่คู่นำรอบอยู่หน้าทับเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงปลากระพงเนี่ย ถ้าเราจะขายปลากระพงเราก็ต้องบอกตรงๆว่ากิโลละเท่าไหร่
ไปชอเผื่อนนี่ไม่ได้
ที่ไปโชว์เผื่อนนี่ไม่ได้ เราอย่าใช้หลักการตุกติกด้วยวิชาเช่น กิโลได้ปะเนี่ยให้เอาได้ ไปแนบให้มันนักเอาไว้
ให้มันหนัก
นะไม่ได้นั่นเขาเรียกว่าชีวิตต้องปล่อยวางต้องสื่อตรง และอีกประการหนึ่งถ้าเราประกอบอาชีพเกษตรนะ
ครับ
เช่นเราไปปลูกแตงโมเนี่ยในนาทับนี่มีสวนปลูกแตงโมเราต้องตั้งตนเอาไว้ตอนเด็กๆเลยว่า เรามีหน้าที่ปลูก เราต้องปล่อยว่างอย่าไปเครียดว่าต้องได้เท่านั้นได้เท่านี้ ได้กี่ตันเราปล่อยว่างโดยทำให้ดีที่สุดแต่เราก็ตะวักกันอัลลอฮ์หมายถึงว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่พระเจ้า เพราะฉะนั้นแต่เราต้องทำให้ถูกต้องตามเกษตรที่เราทำสบายใจนอนมานอนรับที่บ้านเนี่ยก็สบายใจ ไม่ต้องที่นอนเครียดว่าแตงไม่เป็นโรค นู่นนี่นั่นนี่เดี๋ยวเครียดเราทำให้นอนไม่รับสิ่งที่ตามมานอนไม่รับคือโรคภัยไข้เจ็บ
มันเพราะว่า
มันเป็นทุกข์ลาวแล้ว
เป็นถูก
นะบางบ่าวนะเป็นทุกข์ลาวแล้วเพราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องเขาเรียกว่าอะไรพอเพียง พอเพียงนบีสอนอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวไว้มากมายเกี่ยวกับความพอเพียงความพอใจ เช่นเราเนี่ยอยู่ประมงลาวออกเล่นะ
ออกเล่
ไปออกเล่เนี่ยพ่อโยนอวนลงในเล่ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมอบให้อัลลอฮ์แล้วเพราะว่าปลามันอีมาติดอวนนั้น เราไม่มีอำนาจแล้วตอนนั้นที่เราจะให้ปลาตัวเยอะตัวเอียดมาติดแต่อำนาจสูงสุดก็ดอกอดดาด สภาวะผู้กำหนดคืออัลลอฮ์ตะอาลาผู้ลิขิต แต่เราบายใจเพราะเราทุ่มอวนทำอวนให้ดีที่สุด เราก็รอผลไม่ถึงปลาจะเข้ามาบางวันได้สองเคง บางวันได้สามเคงได้สองเคงอัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอบคุณอัลลอฮ์ ได้ครึ่งเคงขอบคุณอัลลอฮ์ไม่ได้เลยขอบคุณอัลลอฮ์นี่คือชีวิตที่เรามีความสุขคือปล่อยวาง
ครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ว่าชาวประมงหรือชาวเกษตรหรือทุกคนที่อาชีพที่อยู่ในโลกดุนยานี้เราจะต้องอย่าไปตั้งเป้าหมายให้เกินขอบเขตของที่ ตัวเองเพราะอัลลอฮ์บอกอยู่ตลอดในอัลกุรอานว่าผู้ที่ให้ปัจจัยยังชีพผู้ที่ให้ริสกีเนี่ยก็คือพระเจ้า
ครับ
ไม่ใช่เราและอัลลอฮ์ก็ได้ตั้งริสกีเราไว้ตั้งตอนที่เราคลอดนั่นแหละ พอคลอดเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ว่างริสกีแล้ว อันนี้เป็นที่มาของการปล่อยว่างว่าอย่าไปคิดว่าเราต้องได้เท่านู้นเท่านี้
ต้องได้เท่านั้นเท่านี้
จนกะบางคนลูกหมาก ไปอะไรเขาเรียกไปทำมัน กลัวว่าเด็กที่ออกมาหลายคนนึกตัวเดียวมันจะไม่มีริสกีให้ที่จริงริสกีอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดได้เราเลยไม่ปล่อยว่างเพราะไม่ปล่อยว่างเกิดความเครียด เรียกว่าเกิดความเครียดกลายไปทำมันไปฆ่าเด็กตั้งแต่เล็กๆทำแท้งอะไรแบบนี้หรือบางคนเนี่ยเด็กวัยหนุ่มหนุ่มสาว
ทำแต่ง ครับ
เนี่ยหลักศาสนาเนี่ยสอนไว้ละเอียดในเรื่องของศาสนาเนี่ยเรื่องความพอเพียงความปล่อยวาง วัยนี้สมควรที่เราจะ มีครอบครัวแล้วยัง
ต้องคิด
นะต้องคิด คือเรามีบทกลอนอยู่ตลอดสอนใจตัวเองเนี่ยเพราะตัวครูเวลาสอนเนี่ยเขาจะบอกอยู่ว่า เอานิ้วชี้เนี่ย แต่เด็กสมัยก่อนนั้นเรียนกีตาร์นะเรารุ่นก่อนนะเขาเรียนกับกีตาร์อ่านจออย่างป่อง ท่านเลย จอเทียนบ้าง
ใช่คนเมน
ใช่คนเม่นแต่คนเม่นอาจจะไม่ทัน <laughs> ถึงกับพ่อเขาสอนเรื่องของหนุ่มสาวนะเพราะวัยรุ่นมันคึกขนอง
ครับ
โต๊ะครูมักจะสอนตลอดว่าเอามือเยลงไปที่เทียนนั้น ว่าเทียนแสงเทียนนั้นร้อนไหมพอร้อนนึงฉักรบโอ้ มันร้อนไว้ไฟนรกทำไมเราเกิดปล่อยว่าง เอ๊ะชอบ คนนั้นชอบคนนี้แต่เมื่อไม่ใช้วิธีการนี้กะ
มันยังไม่ถึงเวลา
ไม่ใช่ละ อย่าไปถึงเวลา นั้นปล่อยว่างในเรื่องของชีวิตการเป็นอยู่
ครับ
เราก็จะปลอดภัยจากการผิดประเวณีหลักอิสลามจึงสอนว่าเราจะต้องมีพรหม จึงจะสมบูรณ์ครอบครัวจึงจะนิกะห์แต่งงานกันได้แต่ปัจจุบันนี้แหละไหมความไม่ปล่อยว่างตรงนี้แหละ มันได้โทรศัพท์เขาเครื่องนึง
อ่าอ่าอ่า
มันเปิดเล่คุยกันทางสื่อกันทางสื่อสารทางโทรศัพท์
ครับ
เอาหลักศาสนาว่างไว้ตรงอื่น
คือไปเชื่อไอ้เรื่องนี้มากเกินไปเลย
เอาอารมณ์เอา ไปเชื่อในเรื่องนี้มากเกินไป เอาเรื่องของในภาพสวยภาพงามพอตัดต่อแต่งได้
อ่า
มันเข้าใจว่าตัวมันนั้นเป็นดารา
ครับ
เลยไม่ปล่อยว่างอยากเห็นคนนูสงภาพสวยมันต้องการในสวยว่ามันล่ะ มันต้องการในสวยว่าคนนูล่ะแข่งขันกันทางสื่อแข่งขันกันทางรูปภาพรูปลักษณ์ที่เป็นของอะไรครับไม่จีรังอย่างยืน นะจนกระทั่งว่าเกิดการทะเลาะกันในโซเชียล ครับ
การปล่อยว่าง เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าคือคำเดียวกันไหมกับคำว่าเฉยเมย ปล่อยว่างกับเฉยเมย
น่าจะเป็นคนละส่วนกัน
อ๋อ
คำเชยมือนี่คือถ้าในหลักศาสนาเนี่ยเป็นคนที่ เลวเลย
เดี๋ยวไร
เลวเลยเชยมือนี่คือไม่เอาเรื่องสักสิ่ง
ใจไปลาด
กับเรา
ใจไปใต้หน้า
ไปมัสยิดกระเซ็ต
ไม่เอา
นั่นก็เด็กคนเชยเชยทุกเรื่องเชยมือเด็กปล่อยว่างเนี่ย เป็นคนที่ มีสุขุมรอบขอบ เพียงแต่ว่าคำว่าปล่อยว่างหมายถึงว่า ไม่นำเอาสิ่งซึ่งที่เกินกว่าน้ำหนักที่ตัวเองจะแบกรับภาระได้
ครับ
เอามาไว้ ในครอบครัวในตัวเอง
คือเราคำนวณ
คำนวณเอง
ออก คำนวณถูก
คำนวณถูกเพราะว่าหลักคำสอนศาสนาเนี่ยมันจะมีนับ1 ถึง 100หรือ100เหลือแหละมันจะมีตัวเลขอยู่ เขาเลยให้เราศึกษาในรายละเอียดว่า ทำไมที่พระเจ้าสอนให้เรารู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ และให้รู้ว่าสิ่งที่เราไม่รู้นั้นจังเลย เช่นปลาในทะเลไม่มีใครรู้จำนวนได้ว่ามีกี่ปลาได้มั่งมีปลาได้มั่งมีกี่ตัว โทษนะมีกี่ตัว ไม่รู้เม็ดทรายมีเท่าไหร่ ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ นั่นคือพระเจ้าสอนให้เรารู้ว่า มนุษย์เรานั้นต้องปล่อยวางเสียมั่งเรามีขอบเขตจำกัด ในความรู้ของเรา แต่เขาไม่ให้หยุดยั้งในการเรียนเขาไม่ให้หยุดยั้งในการค้นคว้า
ครับ
ให้ค้นคว้า ให้ค้นคว้าให้วิจัยให้ศึกษาเนี่ย เพราะว่าท่านนบีบอกว่า ผู้ใดที่ต้องการจะได้ความรู้จะต้องศึกษาเล่าเรียน ผู้ใดที่ต้องการจะ ความรู้ในด้านในโลกอาคิเราะห์ ศาสนาอิสลามเนี่ยยึดถือในโลกข้างหน้าเนี่ย ก็ต้องศึกษาเล่าเรียนใครต้องการจะรู้ทั้งโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์เนี่ยก็ต้องศึกษาเล่าเรียนแสดงว่าการเรียนไม่มีวันสิ้นสุด ศึกษาอยู่นั้นแต่สิ่งที่เราอยากได้นะ มันมีขอบเขตจำกัด ให้เรามีความภูมิใจเหมือนยกตัวอย่างก็เดียวเนี่ย ไปออกเล่เนี่ยคนนี้ได้5 เข่งคนนี้ได้3 เข่งคนนี้ได้2 เข่งนั่นพระเจ้าสอนให้เรารู้ว่าริสกีแต่ละคนไม่เท่าให้เราเด็กปล่อยว่าง อย่าไปเราต้องให้ได้
อย่าไปอิจฉาริษยา
อย่าไปอิจฉาริษยาว่าเราต้องได้
อย่าไปหึงชา
เราต้องได้เท่านั้น
อืม
เราต้องได้เท่านั้นก็นั้นกันจนกระทั่งที่มาของครอบครัวแตกแยกเพราะคนข้างหลังภรรยา
อืม
โอ้โหแลกเพื่อนคนท่านู้นจริงไหมบ้าง
อืม
เรียกเขาได้กันมามากนู้
เออ
แต่ถ้าว่ามีชีวิตครอบครัวนั้นที่ปล่อยว่างพ่อได้มา3 เข่งก็อันนำดูลินลาพระเจ้าให้เราเท่านี้ความสุขในครอบครัวก็มีมากเช่นลูก
การปล่อยว่างในความหมายก็คือถ้าเกิดว่ารู้จักคำว่าปล่อยว่างอย่างแท้จริง ผมว่าแผ่นดินพื้นนี้แน่นที่ภาคใต้ของเรา
ใช่
มีความสงบสุขอย่างนั้น
มีความสงบสุขไม่โชว์กัน
อืม
เช่นคนปล่อยว่างในเรื่องแผ่นดินเนี่ยเรื่องพื้นที่เนี่ยของเรามีอยู่หนึ่งรายเราปักเอาตรงนั้นใช่ไหมแต่คนที่ไม่ปล่อยว่างนี่แหละไหมมันออกมันเหลือไปออกต้นไม้ปลูกไปถึงลำไปในใจ
อ๋อ
ถึงพอว่านั้นถึงยับอะไรก็เรียก
ยับ
ยับลักเขต
ยับลักเขต
แล้วบาปนัดคนที่ยับลักเขตเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขาไม่ปล่อยว่าง บางคนปล่อยว่างโอ้นี่ริสกีเราเท่านี้ครับนี่ละมันจะยกตัวอย่างเรื่องประมงฉะนั้นแผ่นดินในพื้นดินของภาคใต้เนี่ยนะ
ครับ
มันจะสงบและชินทาว่าเราปล่อยว่างพันเผื่อด่านศาสนาอิสลามก็ยึดมันในหลักคำสอน
ครับ
ไม่หมักมาก ไม่หมักใหญ่ไฟสูง
ครับ
พอเพียง พอดีกับสิ่งที่พระเจ้าให้เรา เพราะว่าพระเจ้าสอนให้เราเนี่ยตาด้านขวาของเราเนี่ย ให้มองความดีของคนอื่นนะ ตาด้านซ้ายให้มองความชั่วของตัวเอง บางบ่าวหนึ่งเลย
ครับ
เราถ้าแลกความดีของเพื่อนเขาตลอดนั้น
อืม
และเราแลกความบกพร่องของตัวเองนั้นมันก็จะ balance เลย โอ้เราบกพร่องตรงนี้แลกบกพร่องที่เราอย่างเดียว แต่นี่มนุษย์มันไม่ปล่อยว่างไง มันไปแลกความชั่วเพื่อนถึงมาแลกความดีตัวเองที่นั่นไปกันเยอะ
ไม่เอามาเทียบ
นึกออกมาเทียบ
มันไม่ใช่จังกิโล
มันไม่ใช่ชั่งกิโลได้ที่ก็เลยไม่เอาหลักคำสอนมาใช้ในการใช้ชีวิตที่ปล่อยวางมันก็ยุ่งเลย
ได้ที่
ก็เลยไปกันในแผ่นดินก็เลยรบเกิดปัญหากัน
ปัญหาที่คาราคาซังในพื้นที่ภาคใต้
มา
สามจังหวัดเชอำเภอของเราหรือว่า5จังหวัดคร่าวๆในความหมาย เรื่องของการทะเลาะเบาะแวงเรื่องของการไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ครู นับถ้าเกิดครูนับคุยได้ครูนับอยากอีบอก คนที่กำลังอีทำให้แผ่นดินลุกเป็นไข้พันปลือครับเรื่องนี้
คือในหลัก คำสอนของหะดีษเนี่ยนะ
ครับ
ท่านนบีบอกว่า ผู้ที่รักแผ่นดินบ้านเกิด เป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ศรัทธาเนี่ย คำว่าแผ่นดินบ้านเกิดเนี่ยคือที่อยู่อาศัย
ครับ
ถึงรักนั้นพันปลือรักแผ่นดินบ้านเกิดของเราเหมือนเราเนี่ยอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นบ้านเกิดของเราเมืองของเรา
ครับ
เราก็ต้องรักต้องหวงต้องแหน ต้องไม่ทำลาย ในกุรอานบอกว่าอย่าทำลายในหน้าแผ่นดินนะ คำว่าทำลายเนี่ยหมายถึงว่ามันหลายแบบ
ครับ
บางคนเนี่ย โดยการ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน
ครับ
อยากจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินจนลืมว่าได้มาแบบไหนปะนั้น บางคนก็อยากได้ อยากร่ำรวยอะไรปะเนี่ยอยากมีทรัพย์สมบัติมากอยากเป็น คนที่ร่ำรวยมหาศาลจนเท่าเอาไม่ได้คิดบางที่อาจว่านี่ได้มาโดยสุจริตหรือทุจริต และก็อีกอย่างหนึ่งการที่เรา ไม่ปล่อยว่างจะทำให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยมันเกิดความคึกคะนอง
ครับ
พอความคึกคะนองเนี่ยเราไม่ปล่อยว่างในทรัพย์สินเนี่ยทำให้มีชีวิตที่อยากได้ รถนู่นรถนี้อยากได้ร่ำรวยเท่านั้นเนี่ยจนเป็นที่มาของการ ทะเลาะกันมันคือ มีการรบรามีการฆ่าฟันมีการ ชายเด็กที่ติดยาได้บันนี้ให้เที่ยวไปรบคนนั้นบันนี้เพื่อหวังอะไรเพื่อหวังว่า จะให้ตัวเองนั้นได้ร่ำได้รวยหรือได้มีทรัพย์สมบัติมาเขาเรียกมากมาก
อ๋อมักมาก
มากมากพอมากมากไม่ได้ยึดเอาหลักคำสอนมาใช้เนี่ย ไม่มีวันสิ้นสุดคือมักอยู่นั่นนะอยากได้โน่น
คิดอยากได้อยู่นั่น
ได้คืบเอาโซก
ได้ซอกเอาว่า
ได้โซกเอาว่าได้ว่าจะเอาทั้งทะเลมันนั่นแหละ แต่ถ้าเราหันลบมาทุกคนในหน้าแผ่นดินเนี่ยไม่ว่าจะภาคใต้หรือว่าตรงไหนนะถ้าเราเอาหลักคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยหรือว่าหลักคำสอนของศาสนาทุกศาสนาที่ว่าได้ใช้เนี่ย ศาสนาพุทธเขาก็นับถือศาสนาพุทธก็หลักคำสอนของศาสนาพุทธไป หลักคำสอนของศาสนาคริสต์ก็ศาสนาคริสต์ไปหลักคำสอนของศาสนาอิสลามเมื่อเรานับถือศาสนาอิสลามเราก็เอาคำสอนของศาสนาอิสลามมาใช้ชีวิตในคำว่าปล่อยว่างเนี่ยมันไม่ทะเลาะกันเลยที่เขาเรียกสังคมพหุวัฒนธรรม
ครับ
พี่น้องพุทธกับพี่น้องเรา น้องคริสต์กับพี่น้องเราบอกมนุษย์เนี่ยเป็นพี่น้องกันทั้งหมดมาจากอาดัม
อืม
เราไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่กันมีความสุข นั่นคือชีวิตที่ปล่อยวางเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกัน ใน ปากใต้เราเนี่ยที่ว่ามันได้ยินข่าวไม่ดีไม่ร้ายอยู่เรื่อยๆนั้น
ครับ ครับ
ก็จะหาทางออกแบบนี้ก็คือพูดคุยแหละ แลกเปลี่ยนหาทางออกโดยสันติวิธี
อืม
พันผือมังถามใจนะว่า เราพันผือเราเอาหลักคำสอนศาสนามาใช้กันแล้วที่ ว่าหลักคำสอนเนี่ยเขาให้เราอยู่ฮิบบนวัตอนนั้นรักแผ่นดินเกิดของเรานั้นพันผือมั่ง และกาเราปกป้องแผ่นดินเกิดของเรานั้นพันผือมั่ง เราให้ลูกหลานของเราอยู่ในกรอบในขอบของศาสนาเนี่ย มันจะเป็นผู้ซึ่งที่มีคุณธรรม
ครับ
เพราะว่าเด็กอยู่ในกรอบในขอบของศาสนามีคุณธรรมมันสังคมมันก็มีคุณธรรมชุมชนก็มีคุณธรรม คนนี้ไม่อยากได้ของคนนู้น นะบางบ่าวนะ
อืม
คนนู้นก็ไม่อยากได้ของคนนี้ จริงไหม ก็แสดงว่าพ่อเพียงกันเหมือนเราไม่โกนนะ เขาได้แกงสักปลาโม้มาใช่ไหมเขาไปดักกัดได้คนแต่เด็กนะ
อ่า
ป้าไปให้บ้านนู้นสักถ้วยบ้านนี้สักถ้วย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ภาพนั้นมันหายเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้ปล่อยว่างเลย นี่คนนี้แข่งการเมืองกับคนนั้น คนนั้นแข่งการเมืองคนนี้
อืม
ไม่ก็นะอะไม่ปล่อยว่างมั่ง
อืม
เราอย่าลืมนะว่า
คือคิดง่ายๆว่า
คิด
กูต้องหนาว่างั้นเนอะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องยอมว่าวันนี้เราอาจจะชนะผู้แข่งขันทางการเมืองนั้นแต่สักวันหนึ่งคนอื่นเขาก็ชนะเราเพราะฉะนั้นทำอะไรก็เรียกว่าเตรียมใจไว้ด้วยเช่นเดียวกันแหละว่า
ครับ
ในเรื่องหลักคำสอนศาสนาเนี่ยเราต้องเตรียมใจว่าวันหนึ่งเราต้องไปนอนในหลุมศพนะ
อืม
จริงไหม
ถึงเวลา
มันถึงเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่นึกว่าเราตรงปันนู่ปันนี่ไม่นึกอันแน่นอนเราไม่ปล่อยวางเพราะไม่ปล่อยวางมันเข้ามาในหัวเนี่ยโรคความดันมั่ง
อ่าอ่า
เบาหวานมั่ง
อ่า
โรคนูมั่งโรคสารพัดโรคเลยครับมาเพราะอะไรเพราะสมองไม่ได้ปล่อยวางเลยร่างกายก็ไม่ปล่อยวางแล้ว
สารพัดโรค อืมไม่ได้รับไม่ได้นอน
ไม่ได้รับไม่ได้นอน
ไม่ได้พักผ่อน
ไม่ได้พักผ่อนเอาเม็ดทั้งดุนยอ เพราะว่าอัลลอฮ์บอกมนุษย์ว่า
ครับ
คือเรื่องของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย มันมีอยู่นี่พอเขาใช้หลักคำสอนดัดหน้านะว่า
ได้ได้
คำว่าเตาฮีดเนี่ยคืออากีดะห์เนี่ยมันมีอยู่สาม คืออูลูฮียะห์รูบูบียะห์อัสสมะและอัสซิฟัตเนี่ย อัลลอฮ์สอนละเอียดตรงนั้นว่า เตาฮีดเนี่ย อูลูฮียะห์คือพระเจ้าองค์เดียว นั่นเราต้องปล่อยวางว่าเป็นอำนาจของอัลลอฮ์ รูบูบียะห์เนี่ยเป็นผู้บริหารคือพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้บริหารองค์เดียวไม่ใช่เรา แต่นี่มนุษย์เนี่ยมันพอมันเล่นในรูปมันก็เด็กเล่นเกมมันเป็นพระเอกอะ
อ่า
พอเล่นใน
เล่นหนังฝรั่งบากแรงมา
น้องมันเป็นพระเอกมา
เล่นหนังฝรั่งบากแรง
<laughs> ถึงเด็กตอนนี้มันเป็นพระเอกมันจะลายเขาเรียกเกมอะไรเกมลายลา มันสมมติมันเล่นเกมมันต้องสื่ออะไรล่ะ ลงเบียร์สื่อแรงสื่อแรง
เสือ เออ
สื่อพลัง
เสือพลัง
อะไรล่ะมันไม่โยมมันไม่โยมกันนี่เด็กปล่อยได้เพราะมันไม่ได้ปล่อยว่าง
พลังพักเขา เออ
แต่เล่นสนุกเกอร์ต้องมีวันแพ้มั่ง
อืม
เล่นบอลก็ต้องมีวันแพ้แต่นี่มันดีหนาตลอดมันเครียดเล่นมาเด็กบางคนบางบ่าวเห็นบางเราเห็นเด็กเด็กแต่มันเล่นเกมมันเครียดพันเหนียบางคนฝัดโทรศัพท์ยัง
มันอินาตลอดเป็นไปไม่ได้ อ๋อป้อมไม่ได้ดังใจ
พ่อไม่ได้ดังใจ อันนี้แหละ
เออ
ผู้รักผู้ใหญ่เนี่ย
เออเออ
เรานี่เวลาวันศุกร์นะ
ครับ
จะอบรมเวลาอ่านกุตบะห์นะ
อืม
จะเตือนดุลูกตลอดเลยว่า เนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะต้อง ทำอิบาดัตเราต้องพอเพียงพอใจในสิ่งที่พระเจ้าให้เรา เราคอยมือให้ตีนนะโทษนะพูดตีนนะคอยเท้าให้ปากให้จมูกให้อวัยวะครบ และมันเล่อยู่ใน YouTube เด็กที่ว่ายังอเมริกานะ
อืม
นี่เรามาอ่านกุรอานมั่ง ละหมาดมั่งบางคนเอาจอบนี่ปลูกผักเนาะ แต่พอเราไปเห็นภาพแล้วนั้นเรานึกถึงเราอ๋อต้องขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าให้เรามันมาสมบูรณ์
ประทานมาให้เราได้สมบูรณ์
ถ้าทุกคนนะบังบ่าวนะมีความคิดเอาหลักคำสอนมาคิดตรงนี้ อยู่สบายในสังคม
ครับ
ไม่ทะเลาะกัน
เป็นห่วง
นั่นแหละ
น้องๆเยาวชน
การนั่นเลย
เรื่องของการเล่นอินเทอร์เน็ต
ใช่
การใช้โทรศัพท์มือถือ หรือว่าการเล่นที่พูดถึงเด็กเดียวนี่นะ
ครับ
อยากให้ครูนับได้คุยกับเด็กสักที ว่ามีแนวทางปัน
ได้ ครับ
คุยกับผู้ปกครองนะ
ใช่ผมเนี่ยเวลาประชุมผู้ปกครองเนี่ย
อืม
ผมจะยกตัวอย่างอยู่ตลอดว่า โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันเป็นดาบสองคม
ครับ
ในนั้นมันยังทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ยังทั้งของดีของไม่ดี เพราะฉะนั้น เด็กที่จะหาทางออกจากตรงนั้นได้นั้นด้วยการใช้หลักคำสอนของศาสนาอันหนึ่งข้อหนึ่งว่า ในนั้นคือสื่อ ที่เราสามารถจะหยุดมันได้ปิดมันได้
มาถึง ประเด็นสุดท้ายที่จะคุยในวันนี้ นั่นแหละไอ้เรื่อง กว้างถึงเยาวชนและเน้นประเทศผู้ปกครองด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่ากว้างถึงเยาวชน ไม่รู้ว่าอีกเนี่ย
ไม่ถึงบุกครองเรา
ไปถึงผู้ปกครองกว้างถึงผู้ปกครองด้วยกับเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับการปล่อยว่างนี่ครับ
<laughs> ครับ ครับครับ
เน้นในเด็กและเยาวชนครับ
ใช่ คือในเรื่องของการปล่อยว่างให้เยาวชนกับผู้ปกครองในสื่อสารด้วยกันว่า
ครับ
จะต้องเข้าใจว่าสื่อบางตัวบางชนิดหรือว่าที่เด็กมาใช้อยู่ที่อันตรายที่สุดก็คือเก
อืม เกม
มชนะนะ
อืม
ถึงทำให้เด็กบางคนเนี่ยมันเข้าใจว่ามันคือพระเอกในเกม
ครับ
ถึงกับผู้หญิงมันเข้าใจว่ามันนางเอกในเกม
ในเกม
พอเห็นภาพสวยๆงามๆสามารถจะตัดต่อตกแต่งโอ้สวย มันลืมไปว่านั่นคือภาพ
ครับ
เท่านั้น ภาพที่พอปิดแล้วสต็อปมันก็หยุดแล้วไม่มี
ปิดโทรศัพท์
ปิดโทรศัพท์มันไม่มีเป็นคอมพิวเตอร์มันก็ไม่มีแล้ว
ปิดคอมพิวเตอร์
ถึง ชีวิตจริง ให้มันได้สำนึกถึงชีวิตจริง เช่นมันลูกใครปะทำอะไร ผู้ปกครองเขาไปเช้าไปหาเบียร์ทำงานเนี่ยให้ลูกแต่ว่าถ้าลูกที่มีสิทธิ์มีคุณสมบัติผมขอใช้ศัพท์อีกหนึ่งนะมีคุณสมบัติที่ปล่อยว่างนั้น เด็กก็นึกได้ว่าโอ้เบือปะเราเบือว่ามัดว่าล้อ ว่าฮีไม่วันนี้เขาเบือออกลี่เขาเบือโลกแดงเขาเบือทำมาทำโรงงานมา
ตัดยาง
ตัดยางเบือลำบากโอ้แสดงว่าชีวิตจะอยู่ในนี้ก็เดียวเบือของร้อนดอกเลย ต้องดูชีวิตจริงที่เราเห็นหมาเห็นว่าเห็นผีดูที่เขาไปฉอนของเคยที่เขาไปว่างกัดเขาไปออกเล่ดูนั่นชีวิตจริงพ่อเราสอนเด็กให้มันเห็นชีวิตจริงของครอบครัวนั่นนะ มันจะได้สำนึกว่าโอ้แสดงว่าของที่ในนี่ที่ว่าเล่นกันนั้นคือเกมนั่นคือของเขาโลกโลก สักพักมันก็หายละพอมัด15 บาทก็เติมหลาวเม็ดหลาวต้องสอนให้เด็กได้รู้ถึงความเสียหายของสิ่งเหล่านี้และสอนให้มันรู้ถึงคุณค่าของชีวิตจริง พอเปรียบเทียบได้เด็กมันก็จะนึกได้ว่าอ๋อ ผมเป็นครูผมเคยบอกเด็กว่า จ่าย ไปเติมเน็ตวันละเท่าไหร่บางคนมันบอกว่าวันละ200นะ อะไรเขาไวอีไวเลตอะไรไม่รู้ผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันเนี่ย
ครับ
มันว่า มันเล่นกันถึงขนาดนั้น แสดงว่า มันไม่คิดนะมันไม่คิดเลยว่า พ่อแม่มันนั้น ผู้ปกครองนั้นเขาคิดอย่างไร แต่ถ้าเราเอาเรื่องความปล่อยว่างนี่นะ ความปล่อยว่างนี้ไปไหว้นะไปให้สอนเด็กบอกผู้ปกครองเนี่ยให้ได้มาจูนชองให้มันตรงกันนั้น ผมว่าจะลดลงมากในเรื่องของการที่จะไปหลงระเริงอยู่กับเกมเหล่านี้หันกลับมาใช้คุณสมบัติที่ว่าปล่อยว่างพอเพียงได้นะว่าจะเป็นปนั้นครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้สาระความรู้ในเรื่องของการปล่อยวาง กับครูนับเม็ดเวลาไปแล้ว ต้องขอบพระคุณครูนับครับที่มาร่วมรายการของเราอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับต้องลาไปก่อนครับวันนี้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 